นายชูศักดิ์รู้ยิ่งนายอำเภอหนองไผ่ร่วมกับข้าราชการหน่วยงานรัฐวิสาหกิจผู้บริหารสถานศึกษาผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านพ่อค้าประชาชนชาวอำเภอหนองไผ่ร่วมพิธีทำบุญตักบาตรและบำเพ็ญกุศลเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลครบรอบหนึ่งปีวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรโดยพิธีแบ่งเป็นสองช่วงภาคเช้าจัดพิธีทำบุญตักบาตรพระสงฆ์จำนวนแปดสิบเก้ารูปณบริเวณวัดหนองไผ่พิทยารามและช่วงเย็นเป็นพิธีบำเพ็ญกุศลเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลโดยนายชูศักดิ์รู้ยิ่งในอำเภอหนองไผ่เป็นประธานจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยพร้อมจุดเครื่องทองน้อยกราบถวายบังคมพระบรมฉายาลักษณ์พระสงฆ์สมณศักดิ์จำนวนสิบรูปสวดพระพุทธมนต์ธรรมนิยามนำโดยพระมหาธานินนราสโพเจ้าคณะอำเภอหนองไผ่เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ทั้งนี้เนื่องจากเมื่อวันที่ ห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีเป็นประธานในการประชุมการจัดพิธีบำเพ็ญกุศลเพื่อถวายพระราชกุศลครบรอบหนึ่งปีวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชที่ประชุมได้มีมติเห็นชอบให้กระทรวงมหาดไทยแจ้งทุกจังหวัดจัดพิธีบำเพ็ญกุศลเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลครบรอบหนึ่งปีวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรจังหวัดจึงได้แจ้งมติที่ประชุมไปยังอำเภอต่างๆรวม สิบเอ็ด อำเภอของจังหวัดเพชรบูรณ์ในส่วนของอำเภอหนองไผ่ได้กำหนดจัดพิธีที่วัดหนองไผ่พิทยารามหมู่ที่เจ็ดตำบลหนองไผ่อำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์